สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาร้องเพลงและตามสัญญาทุกคน คือผมลงอันนี้ไม่ได้ไม่รู้ทำไม เนี่ยว่าจะลงคลิปแต่ลงไม่ได้ ผมเลยมาลงคลิปนี้แทน เอาละวันนี้ผมจะมาร้องเพลงพระอาทิตย์จะอัสดง อยู่ไหนวะ หาแป๊บนึงนะ หาไม่เจอ
ก็เธอน่ารักไม่มีใครเกิน ไม่มีใครมาเทียบเธอได้ ฉันเป็นอย่างนี้ฉันไม่ได้เติม ไม่มีใครมาแทนเธอได้ ก็เธอน่ารักไม่มีใครเกิน ไม่มีใครมาเทียบเธอได้ ฉันเป็นอย่างนี้ฉันไม่ได้เติม ไม่มีใครมาแทนเธอได้ ก็เธอน่ารักไม่เหมือนกับใครที่ตัวฉันเองนั้นเคยเจอ อยากพูดว่ารักอยากพูดออกไปรับฟังได้ไหมเอ่ยขออยู่ตรงนี้อย่าจากไปไกลอย่าจากไปไหนนะเลยเธอ เป็นความรู้สึกที่มาจากใจไม่เคยเจอใครที่เหมือนเธอ ก็เธอน่ารักไม่มีใครเกิน ไม่มีใครมาเทียบเธอได้ ฉันเป็นอย่างนี้ฉันไม่ได้เติม ไม่มีใครมาแทนเธอได้ ก็เธอน่ารักไม่มีใครเกิน ไม่มีใครมาเทียบเธอได้ ฉันเป็นอย่างนี้ฉันไม่ได้เติม
ไม่มีใครมาแทนเธอได้
เมื่อพระ
อาทิตย์จะอาสาดงฉันเองก็คงต้องลาจากและมีพระจันทร์ที่ดวงเต็มกลม มีลมคอยพัดผ่าน
ในยามค่ำคืนที่ไม่มีใครไม่มีผู้ใดที่เดิน
ผ่าน
และมันคง
เป็นเวลาเหมาะสมที่กูจะขอมึงแต่งงาน เธอน่ารักไม่มีใครเกิน ไม่มีใครมาเทียบเธอ ฉันเป็นอย่างนี้ฉันไม่ได้เติม ไม่มีใครจะแทนเธอได้ รักไม่มีใครเกิน ไม่มีใครมาเทียบเธอได้ เอ็นอย่างนี้ฉัน
ไม่ได้
เติม ไม่มีใครมาเทียบเธอได้ โอเคครับคุณผู้ชมก็จบไปแล้ว ผมร้องเพลงยาวไม่ได้ เพราะผมจำท่อนไม่ได้ สำหรับวันนี้ก็ปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ผมทำตามสัญญาแล้วนะที่จะลงเพลงให้อ่ะ เราจะทำตามไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวช่องโดนเพลงจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เอาละครับวันนี้ก็ปิดคลิปเพียงแค่นี้เนาะ